ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
กองทัพภาคที่สองล็อกเป้าหลุดคลิปภายในฐานลับเขมรเตรียมเปิดศึกซัดลังอาวุธลูกปืนคอพรึบกำลังพลล็อตใหม่เต็มชายแดน หลุดคลิปฐานลับทหารเขมรแห่งใหม่พบซุกกล่องอาวุธลูกปืนคอพรึบพร้อมเปิดศึกในขณะที่กองทัพภาคที่สองรู้แล้วเตรียมตอบโต้ ยังคงสร้างเรื่อยๆอย่างไม่หยุดนะคะสำหรับฐานทหารบังเกอร์แล้วก็คูเลตค่ะสำหรับกองทัพเขมรนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาแบบนี้จะเรียกว่าสันติแล้วหรือยังจะสันติกี่โมงช่วยบอกด้วยหลังจากฐานทุกอย่างค่ะหลุดออกมาแบบชนิดที่เรียกว่าทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเลยเนื่องจากทหารเขมรในยุคนี้ค่ะเขาก็ติดคอนเทนต์เป็นอย่างมากนะคะถือว่าเป็นผลดีสำหรับกองทัพไทยค่ะเพราะว่าแต่ละคลิปที่ทหารปล่อยออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นการส่งข้อมูลทางทหารนะคะจากเขมรมาสู่ไทยค่ะส่งพิกัดฐานให้กับกองทัพไทยทางอ้อมเลยไม่ต้องหาสายลับเข้าไปสอดแนมแล้วก็ได้ข้อมูลแถมปลอดภัยอีกด้วยล่าสุดเอาอีกแล้วนะคะทหารเขมรถ่ายคลิปค่ะบรรยากาศภายในฐานแห่งใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างยังไม่เสร็จดีค่ะภายในคลิปก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าต้องสังเกตดีๆค่ะข้างหลังของทหารนะคะที่นอนที่เปลก็คือกล่องอาวุธล้วนๆค่ะมีหลายกล่องด้วยนะคะโดยทางด้านของเพจ Army Military Force ค่ะก็เปิดเผยข้อมูลบอกว่าทหารเขมรนอนพักเอาแรงสร้างฐานบังเกอร์ใหม่มีลังอาวุธและลูกปืนคอ หกสิบ มิลลิเมตรเราลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ต่อมาในช่วงเย็นของวันเดียวกันค่ะทหารเขมรก็ถ่ายคลิปการเคลื่อนกำลังพลเข้าชายแดนอีกครั้งหนึ่งชัดเจนว่ากองทัพกัมพูชามีการเติมกำลังพลอยู่ตลอดเวลาขัดกับการเจรจาที่ให้ไว้กับ จี บี ซี ถึงอย่างไรก็ตามค่ะชัดเจนนะคะว่ากองทัพไทยทราบเรื่องทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะมีการเตรียมกำลังพร้อมตอบโต้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและหากดูจากที่กองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ก็จะทราบได้ว่า รู้แล้วก็พร้อมรับมือค่ะ มีรายละเอียดบอกว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชา โดยตรวจพบโดรน สี่ ลำ และตรวจพบการปรับปรุงที่มั่นในบางพื้นที่ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุด เฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War ทรี โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม